สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดู วิธีการนำไก่พันไข่เอามาให้ไก่ชนเลี้ยง ผมก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่ามีใครเคยทำแล้วหรือเปล่านะครับผม <laughs> ถ้ามีข้อมูลยังไงก็รบกวนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อันนี้นี่ที่เห็นนี่คือแม่ไก่ชนนะครับเลี้ยงลูกไก่พันไข่ตัวสีดำๆหัวขาวๆเนี่ยครับคือลูกไก่พันไข่พันบาพีมัดล็อกครับผม ลูกไก่ชนจริงๆเนี่ยคือลูกของตัวนี้จริงๆจะมีอยู่ประมาณ 6-7 ตัวครับนอกนั้นเป็นไก่พันไข่หมดเลย ที่เห็นอยู่นู่นนะครับนอนตากแดดอยู่นู่นนะครับ หมดเลยนะครับ ในนี้ทั้งหมดนี่รวมกันมีอยู่21ตัวครับ ซึ่งผมทำวิธีนี้ก็เพราะว่า ลูกไก่ที่ผมฟักมาได้อยู่ในบ้านเนี่ยมันอนุบาลในกรงแล้วมันเยอะเกินครับมันแออัดเพราะว่ากรงผมมันเล็ก ผมก็เลยลองทำวิธีนี้ดู ปรากฏว่าแม่เขาเลี้ยงดีนะครับผม ตอนเย็นผมออกมาให้ข้าวเขาเนี่ยคือเขาจะนอนกกลูกเขาหมดเลยนะครับทั้ง21ตัว เก่งมาก ตัวนี้ ข้อดีของการทำวิธีนี้ก็คือเราก็ไม่ต้องอนุบาลกกไฟ นะครับเขาจะอยู่กับแม่เขาเลยแม่เขาก็จะกกเอง แต่ข้อเสียก็คือเราไม่สามารถที่จะปล่อยได้นะครับผมเคยลองปล่อยแล้วเขาก็จะไปหาเขี่ยกินตามแม่เขาตาม ทุ่งนานู่นนะครับ ตามทุ่งนาเขาก็จะเขี่ยกินแต่ว่าเขาจะเสี่ยงต่อการโดนไก่ใหญ่จิก ผมก็เลยเอามาขังไว้ในสังเวียนไก่ชน มีข้อดีและข้อเสียต่างกันไปครับ เดี๋ยวผมจะจับมาให้ดูสักตัวหนึ่งลูกไก่พันไข่ แม่เขาก็ค่อนข้างที่จะหวงอยู่นี่ครับ ลูกไก่พันไข่พันบาพีมัดล็อกเนี่ยครับ หัวขาวๆตัวดำๆปีกขาวๆ คางขาวๆเนี่ยนะครับ แม่เขาห่วงนะ โน่นนะครับ เอามาปล่อยไว้ในนี้เขาก็จะเขี่ยดินเขี่ยฟางกิน ตามแม่เขาอะครับแม่เขาพาทำยังไงเขาก็จะทำตามอย่างนั้นครับ เขาจะรู้จัก วิธีเอาตัวรอดเขี่ยหากินตามไก่ตีตามไก่ชนอย่างเงี้ยครับ เท่าที่ผมสังเกตมานี่ก็คือแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกตัวนะครับตั้งแต่นำมาฝากแม่ไก่ชนเลี้ยง ก็ไม่มีตายนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ สดชื่น ทุกตัว เดี๋ยวผมจะลองอีกชุดหนึ่งดูครับเพราะว่ามันมีแม่ไก่ชนกำลังกกไข่อยู่ เหลืออีกแค่ไม่กี่วันเขาก็คงจะฟักเดี๋ยวผมจะ เอา ลูกไก่พันไข่ที่ว่าอยู่ในบ้านตัวพอๆกันกับลูกไก่ชนเดี๋ยวผมจะเอามาปล่อย ไก่ชนผมมันเนี่ยครับ ไข่เยอะครับ เขาชอบมาไข่ตามคอกวัวตามกองฟางเนี่ยครับเนี่ยรังเนี่ยครับ ผมรอให้เขาฟักก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเอาลูกไก่พันไข่เอามาฝากไว้ให้เขาเลี้ยงเหมือนเดิม ยังไงวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับถ้าใครมี คำถามมี อะไรติชมก็รบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับผม ขอ เดี๋ยววันนี้ลากันไปก่อนนะครับฝากกด ไลค์กด แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ